ในค่ำคืนที่ฟ้าปั่นป่วนด้วยเสียงฟ้าร้องและสายลมแรงบริเวณชายแดนไทย กัมพูชาเกิดปฏิบัติการทางอากาศที่สร้างความตื่นตระหนกและจับตาไปทั่วภูมิภาคเครื่องบินขับไล่ F-16 ของกองทัพอากาศไทยถูกพบว่าบินต่ำเหนือแนวชายแดน เพื่อทำภารกิจโจมตีเชิงป้องปรามหลังมีรายงานว่าฐานยิงของฝ่ายตรงข้ามได้เปิดฉากยิงปืนใหญ่เข้ามายังพื้นที่ฝั่งไทยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงกลางดึก ซึ่งถือเป็นช่วงเวลาที่การปฏิบัติการทางทหารมีความเสี่ยงสูง และต้องอาศัยความชำนาญของนักบินและระบบเรดาร์ที่แม่นยำรายงานเบื้องต้นจากหน่วย ข่าวกรองชายแดนระบุว่าความตึงเครียดในพื้นที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากเกิดข้อพิพาทเรื่องแนวเขตแดน และการขยายพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ของทั้งสองฝ่ายกองทัพอากาศไทยได้รับคำสั่งให้เพิ่มการลาดตระเวนทางอากาศ เพื่อป้องกันการรุกรานขณะเดียวกันฐานปืนใหญ่ของฝ่ายตรงข้ามกลับตอบโต้ ด้วยการยิงปืนใหญ่เข้าสู่เขตไทยทำให้การตัดสินใจใช้ F-16 เข้าปฏิบัติการตอบโต้กลายเป็นทางเลือกสุดท้ายเพื่อยับยั้งการยิงและรักษาความปลอดภัยของพลเรือนในพื้นที่ปฏิบัติการครั้งนี้ถูกวางแผนอย่างรอบคอบโดยศูนย์บัญชาการร่วม Joint Command Center F-16 จำนวน2ลำได้รับมอบหมายให้บินต่ำเพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์ข้าศึกและใช้ระบบนำร่อง GPS ความละเอียดสูงในการล็อกพิกัดฐานยิงที่ตรวจพบ โดยนักบินเลือกใช้กระสุนส่องแสงเพื่อระบุเป้าหมายก่อนทำการโจมตีทำให้สามารถจำกัดความเสียหายให้อยู่เฉพาะพื้นที่ยุทธศาสตร์และหลีกเลี่ยงผลกระทบต่อพลเรือนการดำเนินการทั้งหมดเสร็จสิ้นภายในระยะเวลาไม่ถึง 10 นาทีก่อนฝูงบินจะกลับเข้าสู่เขตปลอดภัยหลังเหตุการณ์การตอบสนองจากรัฐบาลกัมพูชามีความระมัดระวังโดยกระทรวงกลาโหมกัมพูชาออกแถลงการเรียกร้องให้ ไทยอธิบายรายละเอียดของปฏิบัติการและเสนอให้จัดตั้งคณะกรรมการร่วมเพื่อสอบสวนข้อเท็จจริงขณะเดียวกันกระทรวงการต่างประเทศไทยยืนยันว่าการปฏิบัติการดังกล่าวเป็นการตอบสนองเชิงป้องกันหลังมีการละเมิดอธิปไตยอย่างชัดเจนทั้งสองฝ่ายยังคงเปิดช่องทางทางการทูตเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้สถานการณ์บานปลายเป็นความขัดแย้งทางทหารเต็มรูปแบบภายหลังภารกิจสิ้นสุดกองทัพไทยได้ยกระดับความพร้อมของหน่วยป้องกันชายแดนในทุกจุดโดยเฉพาะพื้นที่ยุทธศาสตร์ในจังหวัดศรีสะเกษและสุรินทร์พร้อมจัดตั้งศูนย์เฝ้าระวังพิเศษตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อป้องกันเหตุซ้ำรอยกองทัพยังได้ส่งทีมสืบสวนร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายปกครองเข้าไปเก็บหลักฐานในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบรวมถึงให้ความช่วยเหลือประชาชนที่อพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงขณะเดียวก็มีการเสริมกำลังทางอากาศเพิ่มเติมในพื้นที่เพื่อรักษาความมั่นคงนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงระบุว่าปฏิบัติการครั้งนี้สะท้อนถึงยุทธศาสตร์ป้องกันเชิงรุก Defensive Offense ที่ไทยนำมาใช้ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาซึ่งมุ่งเน้นการตอบสนองอย่างรวดเร็วต่อภัยคุกคามโดยไม่รอให้เกิดความเสียหายรุนแรงก่อนนักวิเคราะห์บางระ ไฮมองว่าการใช้ F-16 เป็นสัญญาณทางการเมืองและการทหารที่ส่งถึงประเทศเพื่อนบ้านว่าไทยพร้อมปกป้องอธิปไตยของตนในทุกกรณีขณะเดียวกันผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายระหว่างประเทศชี้ว่าการดำเนินการใดๆต้องอยู่ภายใต้ข้อตกลงระหว่างประเทศเพื่อป้องกันการละเมิดอำนาจอธิปไตยแม้การปฏิบัติการจะดำเนินไปอย่างรวดเร็วและแม่นยำแต่ผลกระทบทางจิตใจต่อประชาชนในพื้นที่ชายแดนยังคงชัดเจนชาวบ้านจำนวนมากในพื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์รายงานว่าได้ยินเสียงระเบิดและเห็นเปลวไฟจากระยะไกลหลายครอบครัวต้องอพยพออกจากพื้นที่เป็นการชั่วคราวขณะเด นียวกันหน่วยกู้ภัยและฝ่ายปกครองได้เข้าไปช่วยเหลืออย่างใกล้ชิดรัฐบาลไทยประกาศมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบทันที พร้อมยืนยันว่าจะฟื้นฟูพื้นที่และฟื้นความมั่นใจของประชาชนโดยเร็วที่สุดองค์การสหประชาชาติ UN และสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อาเซียน ออกแถลงการร่วมแสดงความกังวลต่อเหตุการณ์ พร้อมเรียกร้องให้ทั้งสองประเทศใช้แนวทางการทูตในการคลี่คลายสถานการณ์สหรัฐอเมริกาและจีน ซึ่งมีบทบาทในภูมิภาคต่างเสนอความพร้อมในการเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ยนักการทูตอาวุโสของอาเซียนเตือนว่าความขัดแย้งชายแดน อาจส่งผลต่อความมั่นคงของภูมิภาคและกระทบต่อการค้าชายแดนที่มีมูลค่าหลายพันล้านบาทต่อปีจากรายงานทางเทคนิคของกองทัพอากาศไทยภารกิจครั้งนี้ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับสูง โดยสามารถทำลายฐานยิงหลักของฝ่ายตรงข้ามได้ โดยไม่มีความเสียหายต่อเครื่องบินหรือกำลังพลนักบินได้รับคำชื่นชมจากผู้บังคับบัญชาระดับสูงในด้านความแม่นยำและการตัดสินใจเฉียบขาดอย่างไรก็ตามกองทัพยังคงดำเนินการสอบสวนภายในอย่างละเอียดเพื่อยืนยันว่าทุกขั้นตอนเป็นไปตามหลักมนุษยธรรมและกฎหมายระหว่างประเทศเหตุการณ์คืนมรสุมสงคราม ครั้งนี้อาจ กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาในด้านความมั่นคงการตอบโต้ เชิงป้องกันของไทยอาจนำไปสู่การเจรจาระดับสูง เพื่อสร้างกลไกป้องกันเหตุซ้ำรอยในอนาคตนักวิเคราะห์มองว่าหากทั้งสองประเทศเลือกใช้ช่องทางการทูตและความร่วมมือทางความมั่นคงร่วมกันเหตุการณ์นี้อาจกลายเป็นบทเรียนแห่งสันติภาพ มากกว่าจุดเริ่มต้นของสงคราม ซึ่งเป็นสิ่งที่ประชาคมอาเซียนและประชาชนทั้งสองฝั่งชายแดนต่างคาดหวังอย่างยิ่ง